สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันในโคตร React นะครับสำหรับ React ครั้งนี้ดิวจะมา React ตัวอย่างซีรีส์เรื่อง Perfect 10 Liners นะครับ สายรหัสเทวดานะฮะ ก็จากที่รอมาตั้งแต่งานเปิดตัวซีรีส์ของ GMMTV 2024 Part 2 นะครับ รู้สึกว่าจะเดือนเมษา จนตอนนี้นะครับตัวอย่างได้ปล่อยออกมาแล้ววันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไง
น้องวายได้รหัส 0682 ค่ะ
ว้าว
ยินดีต้อนรับสู่สายรหัสเทวดา
สวัสดีครับพี่
ทำไมถึงเรียกว่าสายรหัสเทวดาล่ะครับ
พวกเราหน้าตาดีไง
ในฐานะที่น้องวายเป็นน้องใหม่ พี่ให้โอกาสน้องวายถามอะไรก็ได้หนึ่งข้อ
พี่อาร์มกับพี่อาร์คคบกันได้ยังไงเหรอครับ
เรื่องเนี้ย จบในวงนี้นะเว้ย
น้องชื่อ
เริ่มจากเรื่องสุดท้ายเราไล่มา
เดี๋ยวมึงต้องไปเฝ้ากูเตะบอลแล้ว
นี่ขนาดกูเป็นแค่หลานรหัสนะเว้ยแม่งแกล้งกูขนาดเนี้ย
เฮ้ยนี่คือมึงไม่รู้สึกเลยว่า
เฮ้ย เฮ้ยพี่อาร์ค
พี่อาร์คเขาเข้าหามึงอะ
โยธาใช่ปะยินดีต้อนรับสู่สายรหัสเทวดานะ งงใช่ปะ ตอนปีพี่ก็งงเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ roommate ใหม่ Morning ครับ roommate มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆมาฝาก กินข้าวกันดีกว่า จบ มึงลืมผูกในไทยเหรอกูผูกไม่เป็น เฮ้ย
เจอกัน
โอ้คู่ที่สองไอ้นี่อยู่นะเนี่ย
เราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน น้องรหัสมึงก็เหมือนน้องรหัสกู จะดูแลให้อย่างดีเลยครับ เมื่อก่อนมึงดูสดใสมากกว่านี้ มึงเป็นไรวะ
กูอกหักอะ
แค่บิดนิดหน่อยอะ แต่ซ่อมให้
พี่จะฟ้องพี่ปุ่นว่าโยธาไม่ยอมดูแลวาย
พี่โยธาให้พี่ไฟฟ้าดูแลผมแทนแล้ว
ถ้าเห็นกู สิ่งแรกที่มึงนึกถึงคืออะไร
เฮ้ย หมา
ตอนนอนกูไปละเมอ
เราสลับผสมกันเหรอหรือว่าไงวะ
คนของอนนท์เคยให้หวานใจยืมหมอเล่มนี้
ก็กูเขียนให้มึงไง
โอ้ หยอดแรงมาก
มันก็ไม่ได้แย่นะ น่ารักดี
เคยคิดมันว่า
ความรู้สึกชอบมันเป็นไง
คงจะ เห็นแล้วมีความสุข หรือเวลามองแล้วไม่หึง
กูเป็นคนของพี่อย่างนี้หรอ
แล้วอยากเป็นไหม
สำหรับมึงกูคืออะไรอ่ะ
กูกำลังพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งอยู่ไง คนที่จู่ๆก็เข้ามาทำให้กูรู้ว่า พิเศษกว่าคนอื่นมันเป็นยังไง
เฮ้ย
เป็นดาวในใจได้ปะ
ก็มึงน่ารักอะ
แค่รู้สึกว่าโคตรพิเศษ แล้วก็อยากอยู่ไปด้วยตลอด
นี่จีบอยู่ไม่รู้เลยเหรอ พวกมึงกำลังจะมีแฟนค่ะ
ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้รอนานเลยอ่ะ
โอ้
ติดตามชม สายรหัสเทวดา Perfect 10 Liners ทุกวันอาทิตย์ เริ่ม 27 ตุลาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทาง YouTube GMMTV Official
นี่ก็คือตัวอย่างสายรหัสเทวดานะครับ จากตัวอย่างเนาะมีทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะครับ ก็คือคู่ละเส้นเรื่องเลย คู่แรกนะครับก็จากเรื่องวิศวกรรมประสาทนะครับ ก็พี่ฟอสรับบทเป็นพี่อาร์คนะครับ ส่วนพี่บุ๊กรับบทเป็นน้องอาร์มนะครับ มาที่คู่ที่ 2 จากเรื่องวิศวกันโยธานะครับ พี่เพิร์ธก็จะรับบทเป็นโยธา ส่วนแซนต้ารับบทเป็นกันนะครับ อันนี้เป็นคู่ roommate ปีเดียวกันนะครับ คู่สุดท้ายเป็นจากเรื่องวิศวะกับไฟฟ้านะครับ พี่จูเนียร์รับบท เป็นไฟฟ้าส่วนพี่มาร์ครับบทเป็นน้องวายนะครับ จากตัวอย่างนะครับริวไม่แน่ใจว่า จะเล่าเรื่องยังไง เพราะเปิดมามันคือคู่ของ เปิดมาคือตัวละครน้องวายโผล่ออกมาเลยแบบอ่ะคู่สุดท้ายของเรื่องนี่ แล้วน้องวายก็ไปเลี้ยงสายรหัส แล้วก็มาถามถึงเรื่องแบบพี่อาร์กับน้องอาร์มว่าแบบเอ้ยรักกันได้ยังไงริวเลยคิดว่า จะเล่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปัจจุบันอดีตปัจจุบันอดีตอย่างนี้เปล่าเล่าคล้ายๆกับเรื่องหนังสือรุ่นพลอยนะครับที่มีตัวละครหลัก5คู่นะครับแต่การเล่าก็คือจะสลับแบบเนี้ยปัจจุบันอดีตปัจจุบันอดีตนะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะเล่าตามไทม์ไลน์เส้นเรื่องของนวนิยายก็ได้นะครับก็คงต้องไปรอดูซีรีส์เต็มๆแหละว่าเขาจะเล่ายังไงนะครับแต่การเล่าสลับหรือว่ามันก็น่าสนใจดีนะ อย่างหนึ่งที่ริวได้ข้อมูลมาตั้งแต่ช่วงวันเปิดตัวซีรีส์แรกๆเลยนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้จะแยกเส้นเรื่องออกเป็น3เรื่องนั่นแหละก็คือ3คู่คู่ละเรื่องเรื่องละ10ตอน ซึ่งหมายความว่าซีรีส์สายรหัสเทวดา10คูณ3 30ตอน โอ้โห น่าจะเป็นซีรีส์ ที่มีจำนวนตอนเยอะที่สุดของ GMMTV เลยก็ว่าได้นะครับ มีใครให้มากกว่านี้อีกไหม <laughs> เยอะมากนะครับ ก็คือคนที่รอดูอ่ะเรียกว่าเต็มอิ่มและจุใจมากๆแน่ๆกับ 3 คู่ในเรื่องนะครับ พอนอกจาก คือพอเส้นเรื่องคู่หนึ่งจบอ่ะ ตัวละครจะยังไม่หายนะ ก็คือจะมาโผล่ในเส้นเรื่องของ คู่ต่อๆไปด้วยนะครับ ก็คือเราจะได้เห็นความหวานแบบต่อเนื่อง หลังจากที่เขาได้แบบลงเอยกันแล้ว เราก็จะเห็นความหวานเขาในคู่ต่อๆไปนะครับ ก็คือเหมือนเข้าไปแซมๆไปด้วยนะครับ คือมันอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครอบครัวสายรหัสเทวดาประมาณนี้มันก็จะไม่หลุดไปไหนนะฮะ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการ React ตัวอย่างซีรีส์สายรหัสเทวดา Perfect 10 Liners นะครับ ก็อีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้ดูกันแล้วนะครับทุกวันอาทิตย์ 2 ทุ่มครึ่ง นะครับ เริ่ม 27 ตุลาคมนี้นะครับ จะได้ดูกันแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย